สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับเรามาเล่นเกม อ่าเรามา หาเงินกันนะครับ เรามาหาเงินกันนะครับทุกคน ไปดูกันว่าเราจะหาเงินยังไงครับ เจ้าแอปตัวนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็คือแบบ เขาให้เรากดนะเราลองกดว่าเราได้หรือเปล่าหรือว่าเขาแค่ ให้เรากดเล่นๆหรือว่าเราได้เงินจริงนะครับ ลองกดเข้าไปดูนะครับ เฮ้ยได้จริงเหรอทุกคน จริงเหรอครับทุกคน หรือว่าเขาสอนเราเนี่ย โอเคครับทุกคนกดไปครับ อ๋อ อันนี้ก็คือวิธีการถอนเงินนะครับทุกคน นี่เลยนะครับ วิธีการถอนเงินนะครับทุกคนเขาสอนให้เราแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน นี่เราสามารถเข้า PayPal ก็ได้นะครับทุกคน อันนี้เราจะมาเล่นเก็บเงินกันหรือว่ายังไงครับ เราก็ ลองเล่นดูนะครับทุกคน อ่าเก็บไปสะสมไปนะครับ ว้าว อ๋อเราปลูกต้นไม้หรือเปล่านะครับทุกคน นี่ฮะ อ๋อเราไปรับเงินมาแล้วก็ปลูกต้นไม้นะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เราลองไปเล่นสล็อตกันนะครับ ไปดูกันว่าเราจะได้อะไรนะครับทุกคน จิ๊กซอว์นะฮะ สวยครับทุกคน เราเล่นได้อีกเหรอครับ ว้าว โอ้โหทุกคนได้เยอะแล้วนะครับทุกคน ลองกดเข้าไปอีกครับ น่าจะได้สามครั้งนะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับ สี่ครั้งนะครับทุกคน ห้าครั้งอ๋อเรากดได้ห้าครั้งนะครับ แล้วก็เราก็รอประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วก็มากดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โห iPhone สิบสอง ใช่เปล่า ใช่ครับ iPhone สิบสอง นะฮะ แต่ว่าเราต้องเก็บไปเรื่อยๆนะครับทุกคน โอ้โห สุดจัดอ่ะ ได้แค่ห้าสิบ จิ๊กซอว์นะก็ได้โทรศัพท์แล้วนะครับ ผมว่าดีนะทุกคน เราก็สุ่มไปเรื่อยๆนะ นี่เราก็ได้อีกแล้วนะครับทุกคน โอ้โห ได้เยอะนะทุกคนนะ ก็ถ้าเราจะดูหรือว่าเราจะเล่นต่อก็ดูวิดีโอนะครับทุกคน แต่ว่าผมขอผ่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ทุกคนฟังก่อน ผมให้ทุกคนไปเล่นก่อน นี่เราก็ได้เงินมาแล้วนะครับ แล้วก็ คลิกตรงที่ข้างล่างนะครับ เหมือนกับ อ่าเราจะปลูกต้นไม้นะครับ อ๋อเงินเรายังไม่พอนะครับ เพราะเงินข้างบนเรายังไม่พอนะ เราต้องหาเงินยังไงนะครับ เราก็ น่าจะเล่นเกมแล้วทุกคนหรือว่าทำยังไงนะ อันนี้ไปดูวิดีโอนะครับทุกคน อันนี้ อันนี้ก็ดูวิดีโอนะครับทุกคน เดี๋ยวลอง อันนี้มี YouTube นะทุกคน เขาน่าจะให้เราไปดู YouTube นะครับ นี่ อันนี้คือก็วิธีการถอนเงินด้วยนะครับทุกคน ถ้าเราจะถอนเงินก็ถอน PayPal นะครับทุกคน ง่ายๆครับทุกคนนะครับ เราก็แค่กดถอนนะฮะ ทุกคนน่าจะรู้นะครับว่าวิธีการถอนยังไง หรือว่าถ้าใครยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปถอนให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้ขอเก็บเหรียญไปก่อนนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ถ้าเราไปดู YouTube นะเราก็น่าจะได้เงินนะทุกคน แล้วก็เอามาปลูกต้นไม้นะครับ แต่ว่าผมขอผ่านไปก่อนนะครับ เพราะว่า อ่ากลัวลิขสิทธิ์มันเข้านะครับทุกคน เพราะว่ามันถ้าเราเข้า YouTube แล้ว อ่าผมกลัวว่าผมจะลง YouTube คลิปนี้นะฮะ กลัวลิขสิทธิ์นะครับทุกคน ผมขอเลื่อนผ่านดีกว่านะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเข้าไปดูนะครับ ไปดูแล้วประมาณสิบ วิหรือว่าสามสิบวินะเราก็ได้เงิน เราก็ได้เงินมาปลูกต้นไม้นะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ติดตามเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำ อ่า อี พี หน้านะครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับทุกคน